สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับวันนี้ประมาณ เกือบยี่สิบสี่นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืน ประมาณเที่ยงคืนเกือบสามสิบนาทีนะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดวันนี้วันที่สิบสองนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดข้ามเที่ยงคืนเป็นวันที่สิบสองนะครับวันนี้ครับนี่สิบเอ็ด เมษายนข้ามมาเป็นเที่ยงคืนก็เป็นวันที่ของวันที่สิบสองแล้วครับวันนี้ นะครับ นี่เตรียมลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาไว้ครับกับสีโจตันเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ครับนี่พ่นสดๆครับวันนี้ครับนี่ บรรยากาศเที่ยงคืนครับประมาณเที่ยงคืน ที่แผนกงานตู้ลำโพงนะครับ วันนี้ ก็ เร่งงานส่งลูกค้านะครับ เตรียมส่งมอบเลยต้องทำกลางคืนนะครับ เรื่องงาน โอ ที ของเราครับวันนี้เดี๋ยวพ่นสีกันสดๆครับวันนี้ครับยังมีกลิ่นสีครับสีโจตันครับ ตัวนี้ก็พ่นพรุ่งนี้ครับที่เหลือครับเป็นพ่นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตอนเช้า เทอร์โบสิบแปดนิ้วครับแม่อัตราภูเขาความเป็นตะแกรงเหล็กสีโจตันครับสวยๆเดี๋ยวเราดูครับ เดี๋ยวสดๆนะครับนี่ครับนี่ดูครับดูนะสีครับหนาครับ นี่ครับ นี่พ่นจะเสร็จ เสียงกบเสียงเขียดร้องครับยามค่ำคืน นะครับ โปรโมชั่นใกล้เข้าสู่บรรยากาศเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็รันกลางคืนต่อครับประมาณเที่ยงคืน แล้วก็น่าจะจบอยู่ประมาณเกือบตีหนึ่งครับวันนี้ก็จะมีตู้เทอร์โบพ่นอีกประมาณแปดใบครับ ประมาณแปดใบ แล้วบีบีอีกแปดใบนะครับ เพราะลูกค้าที่จะสั่งจองตู้ sub bass เทอร์โบ บางท่านก็สั่งจองเป็นงาน งานแบบสีอย่างนี้ครับ งานสี สีน้ำตาลอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็หลังสงกรานต์ครับได้ชมแน่นอนกับตู้เทอร์โบสีน้ำตาล แล้วก็สีต่างๆ สีสันต่างๆนะครับ เพื่อสร้าง สีสันสดใสในการ อัปเดตข้อมูลต่างๆของตู้ลำโพงนะครับนี่ ดูเนื้อสีครับสดๆกับสีโจตันนี่ครับ ดูเม็ดสีนะครับ ที่เราพ่นแบบไม่ต้องประหยัด ประหยัดเนื้อสีครับวันนี้กับสีโจตัน เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตู้เปล่าพร้อมดอกดอกสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วก็ ห้าพันแปดร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตู้ sub bass เทอร์โบสิบแปด นิ้วพร้อมดอกดอกสิบแปด Pro ทูนะครับ นี่ครับเร่งส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาขอบคุณทุกการติดตามนะครับโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงแผนกงานตู้ลำโพงนะเนี่ย เที่ยงคืนกับคร่าวๆน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ นี่ครับอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆให้ได้ชมกันครับ ป้าตองก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์งาน เนี่ยวันนี้ก็เพิ่งพ่นสีเสร็จครับวันนี้ผมก็ วันนี้มาพ่นเองครับวันนี้ <laughs> อุปกรณ์ตู้งานสีอุปกรณ์ต่างๆทำตู้เสร็จก็ต้องเร่งส่งช่วยทีมงานครับ บรรยากาศยามดึกๆครับวันนี้ครับโอ้นี่ครับ เตรียมส่งมอบลูกค้า กับชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆนี่นะครับ ดูครับดูเม็ดสีนะครับนี่ครับ กับสีโจตันที่สวย วันนี้ สิบเอ็ด เมษายนวันที่วันนี้วันที่ สิบสอง นะครับเลยเที่ยงคืนมาก็เป็นวันที่ สิบสอง ครับ สิบสอง เมษายน นะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับนี่แผนกงานตู้ นะครับ อีกวันสองวันวันหนึ่งก็เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับสำหรับท่านที่มองหาเครื่องเสียงอยู่วันที่ สิบสอง ก็ นะครับพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นะครับ สิบสอง นี้ก็ยัง มาดูชุดเครื่องเสียงได้ครับ สี่คูณสี่ ก็มีครับมีสินค้าตลอดครับ สี่คูณสี่ นะครับ สองคูณสอง แต่ว่าออนไลน์ก็ สินค้าขนาดใหญ่ตู้ซับเบสนี่ก็หยุดรับแล้วนะครับ ก็จะมีแค่รถล่องที่วิ่งส่งให้นะครับ มีรถล่องที่วิ่งส่งให้ แต่ว่าสินค้าขนาดใหญ่ก็หยุดรับเดี๋ยวเปิดรับอีกทีวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สำหรับสินค้าขนาดใหญ่ ส่วนสินค้าขนาดเล็กก็หยุดรับแล้วนะครับ หยุดรับจนจนถึงวันที่ อ่า สิบเจ็ด สิบเจ็ด เมษายนก็เปิดรับอีกหนึ่งทีนะครับ อีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ก็จะเปิดรับก็ขนส่งอยู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากด้วยกันแล้วกันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้แผนกงานตู้ครับ โอ ที ถึงเที่ยงคืน น่าวันนี้น่าจะเลยถึงประมาณตีหนึ่งกับตีสองนะครับ ประมาณเกือบตีสองในการพ่นสีตู้ครับ เพราะว่าต้องเร่งงาน ส่งลูกค้านะครับ เพราะโค้งสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์แล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ประมาณเที่ยงคืนกับสามสิบนาทีโปรดีทีเด็ดที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์แผนกงานตู้ลำโพงที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับมีตู้ซับเบสเทอร์โบอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็กำลังเตรียมครับ นี่ก็รอพ่นครับนี่ครับรอพ่น รอพ่นอีกสักครู่นะครับ ประมาณตีหนึ่งถึง เพราะแผนกกะกลางคืนนี่ก็จะ ก็จะทำกลางคืนต่อนะครับ นี่ให้ป๋าตอง
ใช่ครับ
นี่จะตีหนึ่งแล้วนี่ป๋าตองครับเดี๋ยวโอ้ยครับป๋าตองเตรียมพ่นต่อครับ
สู้ครับ
สู้ไหมป๋า
สู้ครับ
พักเบรกใช่ไหมป๋านี่
พักดีครับ
พักเบรกเที่ยงคืนแล้วก็ทำต่อครับ นี่ป๋าตองครับอุปกรณ์ต่างๆ ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาสำหรับป๋าตองใช่ไหมป๋า
ไม่จะทำงานครับ จะไม่ลา
<laughs> อ่ะขอบคุณทุกการติดตามยามดึกๆนะครับนี่พนักงานเราพักเบรกครับพักเบรกช่วงเที่ยงคืน อุปกรณ์ต่างๆขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เร่งงานทุกแผนกนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งานทันเทศกาลสงกรานต์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับนะครับ สวัสดีครับ